สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงนี้ก็เป็นเสียงของครูแหม่มเองค่ะ วันนี้นะคะ ครูแหม่มมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ การอธิษฐานอย่างไรนะคะ ให้เราเฉลียวฉลาดขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังคำอธิษฐานนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะอธิษฐานนั้นนะคะ เราต้องเชื่อมั่นในคุณงามความดีของเราค่ะ เราจะสวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญอะไรมาก่อนแล้วก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานตอนนั้นเลยค่ะ คำอธิษฐานว่าดังนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานพนมมือต่อหน้าพระพุทธรูป หรือต่อหน้าครูบาอาจารย์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะคะ และอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้เข้าใจและเข้าถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ก็เป็นคำอธิษฐานที่สั้นๆง่ายๆแต่ครอบคลุมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ช่องครูแหม่ม Happy Life ไปด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ครูแหม่มจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ